พระราชปนัดดาในรัชกาลที่ ห้า หม่อมราชวงศ์เทพกมล เทวกุล องคมนตรีในรัชกาลที่ เก้า หม่อมราชวงศ์เทพกมล เทวกุล หม่อมราชวงศ์เทพกมล เทวกุล เป็นอดีตองคมนตรีในรัชกาลที่ เก้า และเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศในรัฐบาลของนายบรรหารศิลปอาชา หม่อมราชวงศ์เทพกมล เทวกุล มีนามเดิมว่า เทพ เทวกุล เป็นโอรสในหม่อมเจ้าวงศานุวัตร เทวกุล กับหม่อมเจ้ากมลปราโมทย์ เทวกุล เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า สมรสกับคุณหญิงขรัวตา เทวกุล ณ อยุธยา มีบุตรสาวสามคน หม่อมราชวงศ์เทพกมล จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนอำนวยศิลป์พระนคร ปริญญาตรีด้านกฎหมายจากมิดเดิลเทมเปิล ลอนดอน ประเทศอังกฤษ และผ่านการศึกษาอบรมจากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร หม่อมราชวงศ์เทพกมล เข้ารับราชการ เลขานุการตรี กองสนธิสัญญา กรมสนธิสัญญาและกฎหมาย กระทรวงการต่างประเทศ เมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ต่อมาได้เลื่อนตำแหน่งตามลำดับ คือ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ เป็นเลขานุการโท สถานเอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นหัวหน้ากองอเมริกา กรมการเมือง ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นหัวหน้ากองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กรมการเมือง ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด รองอธิบดีกรมพิธีการทูต และปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า รองอธิบดีกรมการเมือง ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงย่างกุ้ง ประเทศพม่า และเป็นเอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงบรัสเซลส์ ประเทศเบลเยียม ในปีถัดมา กระทั่งในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นอธิบดีกรมการเมือง ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศ และปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้รับแต่งตั้งเป็นปลัดกระทรวงการต่างประเทศ จนเกษียณอายุราชการ เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พ.ศ. สองพันห้า ร้อยสามสิบเก้า ในระหว่างที่ดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงการต่างประเทศ หม่อมราชวงศ์เทพกมลได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาอีกหนึ่งตำแหน่ง ในรัฐบาลของนายบรรหารศิลปอาชาได้แต่งตั้งหม่อมราชวงศ์เทพกมลขณะดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงการต่างประเทศให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอีกหนึ่งตำแหน่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แต่คณะรัฐมนตรีก็สิ้นสุดลงในวันเดียวกัน เนื่องจากนายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภา หม่อมราชวงศ์เทพกมล เทวกุล ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นองคมนตรีเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงวันที่ หก ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อมีการแต่งตั้งคณะองคมนตรีใหม่